นี้เป็นมือสุดท้ายย่อมองแยงมองแยงมองแยง ตองแตงตองแตงตองแตงจองแกงงองแงงงองแงงงองแงงจู้ตองแตงปองแปงงองแงงแงงองแงงปองแปงจองแจงตะแรงตองแตงงองแงงงองแงง
พอแล้ว พอแล้วคนที่ที่เรียกนี่เอาเลยเอาเลย
กลัวตำรวจ ล่าสุดเนาะ ก็มีตำรวจนะท่านผู้ชมเห็นไหมบ้านท่าสวัสดีครับผมแบก ผมแบก
ยังขี่รถตู้มานะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือคือตอนนี้พวกผมก็ทีมงานลูกเขยแสมองก็แบบดูดูสภาพการนั่งเพราะว่าทีมงานผมยังไม่แบบ ยังไม่ได้ซื้อรถไงมันจำเป็นต้องแอบกัน ตอนนี้พวกผมก็เดินทางอ่ากลับจากเวียงจันทร์เพื่อไปปักเซนะท่านผู้ชมก็เดินทางมาหลายมื้อแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้ฮอด เพราะว่าคาแต่แวนั่นแวนี่คือตอนนี้ผมเดินทางมาอ่า ฮอดสวรรณเขตแล้วนะท่านผู้ชมบังเอิญมันมีอ่าเทศกาลมันเป็นบุญไงบุญนมัสการพระธาตุอิงฮังอืมทีมงานพวกผมก็จำเป็นต้องได้แหวเพราะว่ามันกระเทินมาแล้วไงก็จะเป็นต้องได้แหวตอนนี้ก็ก็ใกล้จะฮอดแล้วนะใกล้จะฮอดทางเข้าเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะท่านผู้ชมแล้วก็ไปดูว่าจะมีคนรู้จัก ทีมงานพวกผมไหม เดี๋ยวพวกผมจะยางแบบเปิดหน้านะและแล้วก็ให้แบบ เอฟ ซี มาถ่ายรูป ว่าเขาจะรู้จักไหมถ้าเขาไม่รู้จักก็ก็แล้วแต่นะอืมก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาถ่าย เดี๋ยวก็กำลังจะเข้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวฮอดงานงานเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ทุกคนเบิ่งคนก็เยอะแยะนะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายย่อมองแยงมองแยงมองแยง ตองแตงตองแตงตองแตงจองแกงงองแงงงองแงงงองแงงจู้ตองแตงปองแปงงองแงงแงงองแงงปองแปงจองแจงตะแรงตองแตงงองแงงงองแงง
พอแล้ว พอแล้วคนที่ที่เรียกนี่เอาเลยเอาเลย
ท่านผู้ชมคือตอนนี้อ่าผมก็เข้ามาฮอดงานแล้วนะท่านผู้ชมคือรถหลายมากเลยคนก็หลายนะแต่ผมก็พยายามแบบอ่าย่างเบี้ยนเบี้ยนแน่
อีต้ม
ย่างเบี้ยนเบี้ยน ตอนนี้ก็ กำลังซอกหาบ่อนเหี่ยวเพราะว่าทีมงานแต่ละคนก็ปวดเหี่ยวมากเลย เดี๋ยวอ่าผมซอกหาบ่อนเหี่ยวแล้วผมจะ เลาะภายในงานให้ทุกคนเบิ่งนะว่ามันอ่าน่าเที่ยวสำใดมันเป็นบุญนมัสการ สำหรับคนสวรรณเขตนะท่านผู้ชมแต่ก็นักท่องเที่ยวหลายเติบ อืม พี่โช เรื่องเขายืนเหี่ยวอยู่ไหนก็ได้ป่าวะ
ได้นี่นี่
เดี๋ยวผมไปเหี่ยวอยู่ป่าก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าคนมันหลายไง
เอาห้องนอนเลยกันนะ
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็อ่าเข้ามาในงานแล้ว ขั้นตอนแรกเราต้องอ่า
กับไพ่นี่บ่
ซื้อดอกฮะ
บอกกับไพ่บ่
กระไพ โอ้มันมีจุดอยู่นั่นเราต้องซื้อดอกไม้ก่อนนะท่านผู้ชมเพื่อไปอ่าไปนบพระธาตุไงเพราะว่าทำบาปมาเยอะทีมงานพวกผมมาชักตัวลูกผู้นั่นตัวลูกผู้นี่
บอกเซเว่น บอกเซเว่น
ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปในนะท่านผู้ชม คนงามก็หลายเติบเมื่อกี้นี้ก็มีคนหุ้มผมหลายเติบนะเดี๋ยวผมจะย่างลองย่างเข้าไปเบิ่งว่าจะมีคนรู้จักผมไหม อ๋อมีตำรวจตำรวจอีก ผมกลัวตำรวจ
แฮวเอาไป
กลัวตำรวจ
ล่าสุดเนาะ
นั่นแหละ ก็มีตำรวจนะท่านผู้ชมเห็นไหมบ้านธาตุตอนนี้ผมก็เข้ามาข้างในแล้วนะ
ธาตุเนาะ
บ้านธาตุบ้านธาตุ มันอยู่แขวงสะหวันนะเขตนะท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่เคยมา คนก็หลายเติบนะหลายหลายหลายแห่ง ดูคนก็วุ่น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 อยู่
อ่า ผู้ตา อ่าจังหวัดหน้า อ่าจังหวัด มหาสารคาม
เราต้องไปเอาตัวนี้ปักลงก่อน
เอาสาธุปฏิมาด้วย อ่าพอออก
เดี๋ยวโอ้นี่นี่
อ่า อ่า บาง บางพังภู เมืองอาสะพังทอง ร่วมกันอยู่หาสิบพันกิจและก็ตามมาด้วยพ่อออกความวิไล สีนวล พันธมี ปัจจุบันใจประกอบส่วนเป็นเงินอยู่ห้าสิบพันกีบเอาสาธุบุญกับนำสู่เด้ออภิวาทนาเตริปนิจัง
เสร็จแล้ว
ปัจจนิโน
ได้หรือวะ
จัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เอฟ ซี ได้
เอาก็ตามมาด้วยครอบครัวออกสุขสันต์
ตอนนี้ก็ไต่ทูบแล้วก็เข้าไปใน
ครอบครัวบาทาสโน ปัจจุบันปัจจุบันใจประกอบส่วนจะได้นั่งอยู่สองร้อยบาทเอาสาธุ
ใช่ปะ เราต้องอ่าเข้าไปนบอยู่วันนี้เห็นไหมท่านผู้ชมดู เฮ้ยกูตื่น
สุขังพลังบัดนี้บัดนี้ เอา
คนโคตรหลายนะท่านผู้ชม
เอาผู้ใดที่กำลังมาอยู่ก็ดี ผู้ใด
ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็ดีกันแล้วเนาะถ้าได้ยินเสียงอารมณ์
จะได้แห่ไหมเนี่ย
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ทีมงานก็แต่ละคนก็ถือดอกไม้นะ เวียนเทียน คือแบบว่าเขาให้เวียนก่อนเวียนก่อนประมาณหาหอบ เวียนเทียนก่อนห้าหอบแล้วก็เอาเอาธูปนี่ไปปัก แต่ เขาเอาไปปักก่อนเอาไปปักเอาไปปักก่อนจึงมาเวียนแต่ว่า พวกเราไม่รู้นะ โอ้โห สามก็ได้หาก็ได้
สาธุ กับปูเตยตรงเด้อ
สามก็ได้หาก็ได้
แต่ตอนนั้นก็มีแม่ออกแก้วมาเอวบ้านหนองแวงสามองได้ว่าอุโมทนา
ตอนนี้ต้องอ่า อ้อมๆนะท่านผู้ชม คนหลายนะ
เงินจตุปัจจัยอยู่ ดาวพันกีบสาธุ
คนหลายคนหลาย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บุญกับนำสู่เตตรง
ลงไปปักลงไปปัก ตอนนี้ก็ได้
น้องเทวาบ้านหนองแวงอุปโมทนาสี่พันกีบสาธุและไม่ออก
ตอนนี้อ่าโสภณาก็หิ้ว
สุเลิศบ้านหนองเมืองและมาอุปโมทนามีจตุ
กระถางบางใหญ่นะโอ้คือได้บุญหลายนะเจ้าเนาะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อ่าออกมาฮอดนอกแล้วนะ ต้องได้มุ่นออกมาทางหลังวัดเพราะว่าคนมันหุ้มหลายไง ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ถ่ายรูปนะท่านผู้ชมคือแบบว่าอ่าคนมันมุงหลาย คนมันมุงหลายและอ่า ทางมันติด ทางมันติดก็แบบจำเป็นต้องออกมาทางหลังเห็นไหม อย่างเมื่อกี้นี้ก็มีคนเอิ้นนำอยู่หวากหวาก พวกผมต้องอ่ามุ่นออกมาทางเบื้องหลัง ก็แบบทีมงาน ทีมงานผมแบบ คนหน้าตาดีไงมันก็ต้องแบบอ่า มีคนมาหุ้มมันแบบ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะผู้ชม ก็ชินแล้ว <laughs> อู้ เราคือสีรวยเว้ย
เนี่ย
ขายพลอยเพชรพลอย ตอนนี้อ่าเดี๋ยวพวกผมจะไปเลาะอ่าสัตว์ปุ่มเป้าแล้วก็กินจามเอ็นจากหน่อยหนึ่งนะ รถใหญ่มาเด้อรถใหญ่มา รถมารถมามามา คืออ่า ที่อิดท่านผู้ชม ที่อิดผมว่าผมจะเลาะสัตว์ปุ่มเป้าแล้วก็เลาะแบบลิ้นอีหยังหลายอย่างนะแต่ว่าอ่า ผมต้องเปลี่ยนแผน เพราะว่าคนมันหุ้มหลายไงมันเป็นแบบ มันเลาะไม่ได้แล้วมันเห็นให้รถติด ก็จะเป็นต้องอ่าถอยตัวออกมาก่อนนะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ไม่แม่นว่าไม่อยากถ่ายรูปนะแต่ว่ามันแบบ
กินกินบ่โซ
อ่าเวลาเขาย่างไปนั่นไปนี่
มันดังรถคันนั้นมันดังกินบ่ ปีปี
เวลาเขาย่างเวลาโอ้ยมินเวลาเขาย่างไปนั่นไปนี่ก็แบบอ่า มันมีคนหุ้มมันเหตุให้แบบอ่าการสัญจรรถติด แล้วก็นั่นนี่หลายอย่างก็จะเป็นแบบอ่าต้องถอยตัวออกมา เพื่อกลับบ้านก่อนนะอืมมันไม่ไม่สะดวกปานใด ก็ขอบคุณนะท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะ ที่แบบเออเวลาเห็นผมก็แบบมาขอถ่ายรูปอะไรนั่นนี่ผมก็รู้สึกแบบดีใจแฮงอืมไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดีใจนะก็ดีใจอยู่ ถ้าจะให้ดีใจกว่านี้คือแบบ ต้องคนนมใหญ่ๆอืม ต้องแบบนมใหญ่ๆเข้ามาขอถ่ายรูปก็แบบอ๋อผมจะดีใจแฮง ตอนนี้ก็ กำลังจะขึ้นรถนะ นั่นเห็นไหมท่านผู้ชมผมว่ายังไม่สุดเลย มามา
ถ่ายน้ำกันหลายๆคนนะถ่ายจะถ่ายให้ไหม
มาถ่ายไหม
อ่านแล่นมาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม คือบอกแล้วผมไม่อยากจอดถ้าผมจอดในผม
ไม่ถ่ายให้ไหม
หุ้มเลย ก็มีแต่เด็กๆน้อยๆ
โอ้กล่องจะขึ้นมั่วใส่อีหลาเลย
เออได้อยู่ นี่
นี่แจ้งอยู่ฮะ